วันนี้มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางประจำบ้านนะครับ ได้เลิกยามงามดีนะครับ ได้ยามดีวันนี้เป็นวันดีเป็นวันพระเลยครับ ไหว้เวลาเก้าโมงตรง
ใบอ้อย
สาธุสาธุบุญด้วยกันนะครับ วันดีเลย ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ อากาศปลอดโปร่งครับวันนี้ อากาศดีครับวันนี้ สามโมงกว่านิดๆ หลังจากได้เลิกยามไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะครับ
อยากใส่ถุงก็เอาหิ้วปิ่นโตมา
นะครับ
ถ้ามาส่งไข่ส่งใบมะกรูดหรือมาตัดใบมะกรูดก็ผ่านอยู่แล้ว
ได้ขนมจีน
หนอม
เลี้ยงผู้คนนะครับวันนี้
ไอ้หนอมแหละ มากินกันก่อนกินกันอยู่กับไอ้หนอม
แต่น้ำยา กะทิ
ที่ไปเอาถุงที่ใส่อาหารแมวมาที่แบบที่จะใส่แกงใส่ไปให้ตะถุง
แล้วก็แกงเขียวหวานนะครับ
เอายางมันด้วย
สาธุบุญด้วยกันนะครับ
อะไรมีถุงแล้วเหรอ
นะ